บ้านมือสองกับมุมมองของศาสตร์ฮวงจุ้ย สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์ แซ่เฮียบนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องบ้านมือสองกันบ้างนะครับว่ามีทัศนคติเรื่องมุมมองความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องบ้านมือสองกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องศาสตร์ของฮวงจุ้ยอีกมุมมองนึงนะครับจะมองเป็นลักษณะแบบไหนเกี่ยวกับบ้านมือสองนะครับตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจะมองแบบไหนทัศนคติมุมมองวันนี้อาจารย์กันก็มาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่ามุมมองของศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยเกี่ยวกับบ้านมือสองจะมีผลดีหรือเปล่านะครับวันนี้มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเรื่องของมุมมองนะครับถามว่าตอนแรกเลยนะครับทำไมถึงจะเป็นบ้านมือสองไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองมือสามมือสี่ก็ตามนะครับยังไงบ้านก็คือบ้านครับจะอยู่ดีหรือไม่ดีถามว่าจริงๆแล้วอิงกับอะไรแน่นอนนะครับว่าเรื่องของฮวงจุ้ยก็อิงตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ใครมาอยู่ก็เหมือนกันนะครับว่าถ้าเรื่องฮวงจุ้ยทำเลที่ตั้งดีทิศดีองค์ประกอบของฮวงจุ้ยดีใครมาอยู่หลังนี้แน่นอนก็มีแต่ความเฮงกันนะครับแต่โดยองค์ประกอบส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับบ้านมือสองถามว่าทำไมถ้าดีแล้วทำไมถึงขายแล้วถ้าคนที่อยู่นั้นถ้าไม่ดีทำไมถึงออกทำไมถึงกลายเป็นบ้านมือสองมือสามมือสี่ทำไมถึงใครมาอยู่ก็ตามถึงอยู่ไม่ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ทัศนคตินะครับว่าบ้านที่เราไปเห็นเนี่ยเราถูกโฉลกถูกชะตาหรือเปล่าบางคนก็มองนะครับว่าบ้านเลือกคนหรือว่าคนเลือกบ้านแต่ถามว่ามุมมองทำไมถึงขายถ้ามองในแง่บวกก็ดีไปนะครับว่าอาจจะคนที่อยู่บ้านหลังนี้เคยอยู่บ้านหลังนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานก็ดีนะครับแล้วก็อาจจะไปขยายกิจการขยายสาขาไปปลูกสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้ขึ้นอยู่กับมุมมองและทัศนคติของคนจะมองก็ได้แต่โดยปกติส่วนใหญ่คนเรานะครับโดยปกติแล้วคือจะคิดค่อนข้างที่จะไปในแง่ลบบางทีนะครับพอมาอยู่บ้านหลังนี้ทำไมถึงขายพอได้ขึ้นชื่อว่าเคยผ่านมือคนมานะครับก็คิดว่าตรงเนี้ยเป็นบ้านมือสองพอคนที่มาอยู่บ้านหลังนี้แหละมือ3มือ4มือ5ใครที่มาอยู่บ้านหลังนี้ก็อยู่ไม่ได้ก็เลยเกิดอคติเกิดเรื่องนู่นนั่นนี่ไปถามว่าตรงเนี้ยถ้าแก้ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยถูกหลักถูกต้องพอมาอยู่แล้วมันต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆถามว่าเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองว่าถ้าแก้แล้วถ้ามันดีคนที่อยู่ใครใครก็มาอยู่ก็อยู่ได้ดีต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถามว่าพอหลังจากเนี้ยต้องการขยายกิจการตรงนี้ก็เป็นเรื่องของทัศนคติการคิดบวกมันก็แล้วแต่ไปนะครับแต่หลักๆนะครับเรื่องมุมมองของการที่เรามองเรื่องบ้านมือสองนะครับเราจะดูจากอะไรเป็นหลักครับแน่นอนนะครับเรื่องแรกกับเรื่องที่2เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยทุกที่นะครับแน่นอนนะครับว่าต้องดูทิศเป็นหลักแต่นะครับปัจจุบัน เรื่องของการที่ดูทำเลอันนี้จะเป็นเรื่องของบ้านมือสองนะครับโดยปกติแล้วคนจะดูเกี่ยวกับเรื่องทำเลที่ตั้งเป็นหลักเพราะว่าตรงเนี้ยไม่ใช่บ้านมือหนึ่งแหละบ้านมือหนึ่งเราสวยแค่ไหนเราดูแล้วว่าตรงเนี้ยทำเลดีโครงสร้างของบ้านยังใหม่อยู่เรื่อง structure โครงสร้างเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ตามเราเข้ามาเสริมการ built-in อันนี้จะเป็นเรื่องของบ้านมือหนึ่งบ้านใหม่บ้านสดใหม่เลยมุมมองของเราคือมีแต่ความคิดบวกว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้มีแต่เฮงมีแต่รวยสร้างอะไรต่อเติมอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของตัวเจ้าบ้านเลยแต่พอเป็นทัศนคติของเรื่องบ้านมือสองเนี่ยเขาอาจจะหามุมมองหลายๆอย่างมาประกอบการพิจารณาว่าเราจะซื้อบ้านหลังนี้หรือเปล่าหรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับซื้อเก็งกำไรก็ดีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยอาจจะมองเกี่ยวกับเรื่องทำเลที่ตั้งเป็นหลักก็ได้หรือไม่ก็ถ้าเป็นศาสตร์ของฮวงจุ้ยแน่นอนครับจะมองถึงเรื่องทิศก็ได้แต่อันดับแรกนะครับยุคสมัยเปลี่ยนไปเขาอาจจะมองถึงเรื่องทำเลที่ตั้งว่าตรงเนี้ยน้ำท่วมหรือเปล่าน้ำท่วมปี54หรือเปล่าการจราจรตรงนี้เป็นแบบไหนรถติดมากน้อยแค่ไหนในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนอ่ะก็มองอัดตรงนี้ไปนะครับพื้นที่การคมนาคมสะดวกมากน้อยแค่ไหนติดรถไฟฟ้าหรือเปล่าติด BTS หรือเปล่าติด MRT หรือเปล่านะครับติดใกล้ทางด่วนหรือเปล่ามีทางเข้าออกกี่ทางอันนี้ขึ้นกับมุมมองแล้วก็ทำเลที่ตั้งนะครับตอนนี้ตามศาสตร์ก็อาจจะยึดติดตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับอาจจะเอามาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องทำเลที่ตั้งแน่นอนนะครับตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแน่นอนจะมองว่าด้านหน้าเป็นน้ำด้านหลังเป็นภูเขาหน้าเป็นน้ำถามว่าปัจจุบันหน้าน้ำตรงเนี้ยเราอาจจะพูดถึงเรื่องการคมนาคมอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าสะดวกในการเข้าออกหรือเปล่าแต่ถามว่าหน้าน้ำในที่นี้เราปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำอะไรตรงเนี้ยก็ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยไปหาโอ่งมังกรมาตั้งส่วนหน้าก็ได้ตรงเนี้ยเป็นแก้เป็นแล้วแต่การใช้ตามยุคตามสมัยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยนะครับตรงเนี้ยเปรียบเสมือนทำเลที่ตั้งนะครับต้องมองหลายๆเชิงหลายๆมุมนะครับเพราะว่าตรงนี้คือบ้านมือสองนั่นเองกลับมานะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญตามศาสตร์ฮวงจุ้ยในการมองบ้านมือสองนะครับก็คือเรื่องทิศนั่นเองแน่นอนนะครับว่าทุกทิศมีข้อดีและข้อเสียในตัวของทิศเองแต่ถ้าเรื่องทิศที่ค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับอยู่บ้านนี้แล้วไม่เป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับแน่นอนนะครับก็คือทิศใต้กับทิศตะวันตกนั่นเองถามว่า2ทิศนี้แนะนำแต่ค่อนข้างจะหายากซะส่วนใหญ่นะครับโดยปกติแล้วไปดูนะครับตามแบงก์หรือว่าตามที่เขาประกาศขายนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องการลงทุนอะไรก็ตามนะครับบ้านที่จะเป็นบ้านมือสองเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ทางทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกเป็นหลักซะส่วนใหญ่ค่อนข้างจะหายากนะครับซะส่วนใหญ่แต่ถามว่าหาได้ไหมหาได้ไม่ใช่ว่าหายากจนหาแทบไม่ได้เลยนะครับถามว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องทิศที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับทิศแนะนำนะครับสำหรับบ้านมือสองนะครับถ้ามาอยู่บ้านหลังนี้3ปี5ปีสามารถปิดได้ปิดเราไปขยายกิจการหรือว่าเอาเรื่องมุมมองที่ค่อนข้างจะบวกมาคิดเกี่ยวกับเรื่องบ้าน มือสองอย่างนี้ก็ได้นะครับแนะนำเลย2ทิศอย่างที่ว่าไปนะอย่างที่กล่าวไปนะครับก็คือทิศใต้หรือทิศตะวันตกนั่นเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการ renovate แน่นอนนะครับว่าบ้านมือสองสภาพดีมันก็มีสภาพไม่ดีมันก็มีนะครับการ renovate การเข้ามาอยู่อาศัยแน่นอนนะครับว่าต้องใช้งบประมาณถามว่าก็มีนะครับการจับจ่ายใช้สอยนะครับว่างบประมาณการ renovate เปลี่ยนตู้นู่นนั่นนี่ก็ดีนะครับการ renovate หรือว่า built-in แน่นอนหลักๆก็คือขึ้นอยู่กับงบประมาณในการใช้จ่ายเดี๋ยวนี้ก็มีบริษัทหลายๆบริษัทนะครับก็รับทำเกี่ยวกับการ renovate หรือว่า built-in แต่สิ่งที่สำคัญนะครับการปรับเปลี่ยนหรือต่อเติมตามศาสตร์ฮวงจุ้ยช่วงนี้นั่นแหละไหนๆก็เป็นบ้านมือสองและเรียกช่างมาแหละอาจจะปรับเปลี่ยนแน่นอนสิ่งที่สำคัญนะครับได้ทิศก็ดีแล้วทำเลที่ตั้งดีเรื่องทรัพย์ก็สำคัญนะครับทรัพย์ที่เข้ามาในที่นี้อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าห้องน้ำคือตัวเก็บทรัพย์นะครับแน่นอนนะครับว่าดูองค์ประกอบของห้องน้ำด้วยว่าตามศาสตร์หรือเปล่าเป็นไปตาม step หรือเปล่าขนาดห้องน้ำถูกหลักถูกต้องหรือเปล่าประตูห้องน้ำอยู่ตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งของห้องน้ำเนี่ยอยู่ส่วนหลังหรือเปล่าตรงนี้ก็มามองอีกทีนึงนะครับห้องน้ำการจัดเรื่องทรัพย์เข้าเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ renovate แน่นอนนะครับว่าพอเราจ้างช่างมาปรับเปลี่ยนหรือ renovate ตรงนี้แล้วแน่นอนนะครับว่าตรงนี้ก็ควรปรับเปลี่ยนไปด้วยสักทีเดียวเลยนะครับแน่นอนพอใช้จ่ายครั้งหนึ่งก็ปรับเปลี่ยนครั้งเดียวคือเอาให้จบนะครับก็หลังจากนี้ก็ไม่มีเรื่องการใช้จ่ายอะไรอีกแล้วก็เปรียบเทียบกับเรื่อง งบประมาณในการใช้จ่ายนะครับถัดไปนะครับเรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านแน่นอนนะครับว่าบ้านมือสองก็มีตั้งแต่หลายโครงการหลายชื่อนู่นนั่นนี่นะครับถามว่าเอาที่เราพึงพอใจดูหลายๆองค์ประกอบเป็นหลักนะครับบ้านมือสองถามว่าที่ดีก็มีนะครับแต่ถามว่าที่ไม่ดีเราจะรู้หรือเปล่าว่าดีหรือไม่ดีแน่นอนก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์แล้วว่าจะมองมุมมองของบ้านเหล่านี้ดีหรือเปล่าแต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็คือเรื่องเหล่านี้โปรดใช้วิจารณญาณส่วนหนึ่งในการรับชมนะครับว่าเป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งเฉพาะส่วนนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณส่วนหนึ่งในการรับชมด้วยนะครับครับก็พื้นที่ใช้สอยของบ้านนะครับก็มีหลายหลายแบบอีกไม่ว่าจะเป็นโครงการนี่พื้นที่ใช้สอยภายนอกหรือภายในมีพื้นที่สวนมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการตัดสินใจหรือว่าใช้ในการซื้อบ้านมือสองนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือเรื่องของประวัติบ้านถามว่าทำไมบ้านถึงเปลี่ยนมือเปลี่ยนถ่ายมากี่คนกี่คนกี่คนบ้านอาจจะมีประวัติหรือเปล่าเรื่องของประวัติหรือว่าความเชื่อทางศาสนาก็มีเช่นกันนะครับบางคนอาจจะถือคติว่าเข้าไปแล้วเราอาจจะต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางบางที่หรืออาจจะมีความเชื่อของบ้านหลังเก่าก็ดีนะครับก็อาจจะมีศาลพระภูมิหรือว่าศาลตายายอันนี้ถามว่าจะไหว้ต่อก็ได้หรือว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าบ้านเองบางคนอาจถือว่าสะดวกของเราเราไม่ถือไม่เป็นไรแต่ถามว่าถ้าเป็นเรื่องโดยปกติแล้วการไหว้เจ้าที่ก็เป็นเรื่องประเพณีของคนไทยที่นับถือมาช้านานนะครับไม่ว่าจะมีศาลพระภูมิหรือว่าศาลตายายนะครับหรือไม่ก็บริเวณนั้นของหมู่บ้านจะมีศาลกลางอยู่อาจจะไปไหว้ท่านก็ได้อาจจะเอาผลไม้ไปไหว้ก็ได้หรือไม่ก็บางที่นะครับก็เอาน้ำไปถวายเฉยๆก็ได้อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับหรือไม่ก็ความตามความเชื่อของเรานะครับตามพุทธศาสนานะครับแต่ถามว่าไม่พระพุทธศาสนาก็ ว่าได้ ตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งของพื้นที่เราอีกด้วยนะครับ บางคนจะถือคติว่าไหนๆเรารีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้วความเชื่อทางศาสนาเรานำพระเข้าบ้านให้ดีนะครับ ก็คือนิมนต์พระทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกส่วนหนึ่งก็คือ นิมนต์พระมา ถวายฉันเพลก็ดีนะครับ เป็นการถวายทานอย่างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันพอเราถวายทานเสร็จแล้ว ศาสนาพุทธจะเน้นเรื่องการกรวดน้ำนะครับ ทุกประเพณีนะครับก็มีการกรวดน้ำพอเราถวายน้ำหรือว่ากรวดน้ำเสร็จนะครับก็อุทิศให้กับคนที่เคยอยู่ตรงนี้พื้นที่นี้เก่าๆก่อนๆด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปถวายตรงเนี้ยก็อยู่ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณส่วนหนึ่งในการรับชมด้วยนะครับ ตรงนี้เหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการเลือกจัดสรรบ้านมือสองกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของท่านจะคิดไปในแง่ไหนเกี่ยวกับเรื่องมุมมองของบ้านมือสองนะครับ ถ้าท่านไหนต้องการจะ สนใจหรือว่าดูศึกษาเกี่ยวกับบ้านมือสองหรือศาสตร์ฮวงจุ้ยคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านด้วยก็ได้ หรือไม่ก็นะครับถ้าต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับมีข้อสงสัยนะครับสามารถปรึกษาเบื้องต้นได้2คำถามไม่มีค่าใช้จ่ายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างใต้นี้เลยเช่นกันนะครับหรือไม่ก็ อยากจะเชิญอาจารย์กันไปดูสถานที่จริงเพื่อความชัดเจนแล้วก็กระจ่างแจ้งนะครับก็อยากให้เชิญพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ช่องทางของอาจารย์กันก็มีได้หลายช่องทางนะครับสามารถติดต่อได้นะครับทั้งLine Official นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับเช่นกันนะครับหรือไม่ก็ติดต่อได้นะครับทางเพจ Facebook นะครับฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์ แซ่เฮียบอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ